เอานะครับ สวัสดีครับผมกับพวกผม newzkung กับการ review เกม Mermaid Swamp หรือหนองน้ำนางเงือก part ที่เจ็ดนะครับ โอเคดูต่อกันเลย เอาไงดีวะ ไม่ต้องมาตอนที่มืดๆอย่างนี้ด้วย ไม่เข้าใจ ลืมแล้วกดปุ่มอะไรถึงจะกดคุยได้ ไม่เห็น ไปไหนต่อดีวะ เออ หืม นี่ล้มอยู่เหรอ มีหินล้ม มีรั้วหินล้มอยู่ ฮะ เออ มันใช้งานได้ ฮะ ฮะ ได้รั้วหินมาใช้เบย เออ เพนเอาไซเอ็นเน็ก ล้มอยู่นอกบ้าน หรือว่าใช้ อ๋อ ต้องตอกหมุดปะ ใช้ปะ ใช่ <laughs> มี picker picket ด้วย เราใช้ค้อนตอกไอ้รั้วนี้ไว้ แล้วก็ขึงมันกับเชือก ใช่ มันดูดีนะ โอ้ เอาแล้ว อ๋อ อย่างนี้นี่เอง <laughs> โอเคครับ <laughs> กว่าจะหาเจอผมหาเจอหาหานานมากนะครับ <laughs> ใช่มันลุยต่อเลยอ่ะลงไงวะอ่ะลงไป โกนไซเข้าไปเลย มา โอ้ ว่าห้องนี้ห้องอะไรเอ่ย กล่องไม้ จะเจอศพนางเงือกเปล่าเนี่ย นางเงือกน้อย ตบบนตบล่าง เชือกแขวนอยู่บนกำแพง ถุง เอ่อ นั่นแหละ ขวดของเหลว what the บางทีเนี่ยจะเป็น star those document mention what what it เอ่อ disinfectant ที่เป็นข้อมูลสักอย่างที่ ที่เขาพูดถึงกันนะ มันคืออะไรกันแน่ disinfectant คือยาฆ่าเชื้อโรคเหรอ หืม หมายความว่าไง กระดาษอะไร มีบางอย่างเขียนอยู่บนโต๊ะ ไม่ใช่เขียนอยู่บางอย่าง แผนที่ เจอแผนที่แล้ว เย้ อะไรอะ ฮะ What the เฮ้ย บางอย่างอยู่ตรงนั้นน่ะ ชชิบหายเวรกรรม เฮ้ย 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 โอ้ไม่ โอ้โอ้ โอ้ เวรกรรมแล้วไม่ ต้องออกจากที่นี่เดี๋ยวนี้ save ได้ป่ะ save ได้ save save ได้ เสียงอะไรวะ นางเงือกน้อยหรือเปล่าอ่ะ นางเงือกน้อย ตู้ที่มีของเหลว ขวดของเหลว นี่คือเครื่องจักรที่มีน้ำสะอาดเป็นเครื่องกรองน้ำแน่ๆด้วย อะไรวะ อะไรอ่ะ มีรูใหญ่ๆอยู่บนกำแพง รูอะไรวะเนี่ย โอ้ นี่ถังบาเรลส์ มี ถังใส่น้ำ เสียงอะไรอ่ะ จากไหนอ่ะ จากไหนวะโอ้ what the อ่านไม่ทัน อ้าวเอาล้ม เอาเฮ้ย เอาโอ้ย ไฟฉายหล่น เฮ้ย เฮ้ย อะไร เฮ้ย มือสองข้างบวมน้ำด้วย What what the what the what what โอ้ จูออนนี่ว่ะ ปีศาจปีศาจสีขาวนี่ว่ะ what the oh my god เอ้าเป็นลมเลย เอาเป็นลมใช่ไหมไม่ใช่ตายเลย มีตาเดียวด้วย what the ตะเกียงฉันไปแล้วอ่ะ ฮัลโหล what ว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ เอา แล้วเรามืดอย่างนี้กูตายหาแน่เลย เฮ้ยไฟฉายก็ตะเกียง เคเค เฟดเฟ่มืดอ่ะอ๋อเฮ้ยสว่างแล้วเหรออ๋อสว่างแล้วอ่ะ มันก็ฉันก็หลับไปถึงตอนเช้าเลยเหรอ โอ้ อยู่ไกลจังนะกลัวจังเลย เอาได้ ได้แผนที่ใช่ไหม item somewhere map map ซะดี <laughs> แผนที่มึงโอ้โห นี่มันแผนที่เหรอจ๊ะ โคตรจะ artist มากเลย What did ไอ้ mark สีแดงนี่มันคืออะไรกันแน่ ถ้าเกิดไปทางเหนือก็ จุดแดงนี่ก็ทางคือทางทิศตะวันออก งั้น ถ้าฉันไปทางขวาของแมนชั่นแล้วก็ ไม่เดี๋ยวก่อนนะฉันไม่รู้ว่าทางทางไหนคือแมนชั่นที่ แมนชั่นมันหันทางไหนนะ บางทีเซทาโร่อาจจะรู้ก็ได้นะ อ่านะ แผนที่แผนที่เธอนี่โอ๊ตเอ้าเซทาโร่เหรอ เซทาโร่ ลินเธอไปไหนมานะจ๊ะ โอ้ฉันเจออะไรบางอย่างอยู่ที่ห้องลับอ่ะ ฉันเดินไปหารอบๆแล้วก็ แล้วเธอเจอเธอเธอเป็นไงบ้างล่ะ ไม่เจออะไรอะไรเลย ฮะ ก็ฉันก็เจอแผนที่สักอย่างหนึ่งนะแต่ฉันไม่เข้าใจมันเลยอ่ะ ฉันบอกไม่ได้ว่าทิศทางมันคือตรงไหนกันแน่ดูนี่หน่อยได้ไหมจ๊ะ ซิทาโร่เป็นไรเหรอฮะ What the อ่ะหืม อ้าวเฮ้ย ก่อนหรือว่า ซิทาโร่ จะทำอะไรของเธอ ออกไปจากฉันนะเอาเฮ้ยหน้าแดงเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแล้วแดงอ๋ออ๋ออ๋อหายแดงแล้วหายแดงแล้ว ซิทาโร่ออกเมื่อกี้หน้าหน้าแดงคือกอดแน่นไปหรือว่าอายวะ ไม่ได้เหรอเธอสั่นเหรอ ฮะ ฉันกลัว ฮะ ฮะหาได้คน กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับยูกะและก็ยูตะน่ะ ฉันไม่รู้ว่าควรจะทำไงดีอ่ะ ฉันดีใจที่เธอปลอดภัยนะ ซิทาโร่ What ได้โปรด อยู่ข้างๆฉันนะวันเนี้ยฉันเกลียดที่จะอยู่คนเดียว ฉันไม่อยากจะออกไปจากห่างจากเธอนะ เอ่อ อาจารย์เอาไงดีวะ โอ้โหตอบมาปฏิเสธได้ด้วยอ่ะอ่า accept ก็ accept อ่ะ เราจะได้ ได้ ฉันเข้าใจแล้วโอเค ฉันรู้ว่าฉันอาจจะเจ็บปวดแต่ว่าฉันสาบานได้ว่าฉันจะไม่เกลียดเธอหรือว่า ไม่ดังนั้นแล้ว เอิม กลับไปที่ตึกหลักก่อนแล้วกันนะ ที่นี่มันสกปรกมากเลยอะ ได้ ไปโอ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้มันถือไม้ด้วยอะ อ่ะ ฝันอีกแล้ว ฝันใต้ทะเลใต้ใต้ท้องน้ำเวรกรรมแล้วไงไซทาโร่ มึง ไม่เดี๋ยวก่อนสิ อ่านี่ไม่ใช่ฝันอ่ะฉันหายใจไม่ออกอ่ะ เวรกรรมละ ก็ได้ช่วยด้วยเซทาโร่ เฮ้ย กดอ้าวเฮ้ยโดนกดน้ำอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอ่ะอ่ะ เฮ้ย อ่ะอืม เอ๊ะ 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 เอ๊ะตอนเราคือยังไงอ่ะเอ๊ะเฮ้ยงงเหรอเฮ้ยเดี๋ยวคือเมื่อกี้มันจบตัดจบแค่นี้เหรอ หรือว่ายังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงงมากนะ เออเอ้าทำไมมันไม่มี end อะไรขึ้นมาเลยหรือไง อ่ะงง เออเออนั้นต้องปฏิเสธใช่ไหมหรือ หรือว่าแพทมันโหลดมันไม่ครบหรือยังไงงงมากเลยจู่ๆก็ขึ้นหน้าแรกอ่ะ ฉันไม่เข้าใจ เฮ้อ เฮ้ งั้นงั้นก็ refund ก็ได้วะ ปฏิเสธก็ได้อ่ะ จิตาโร่ จะฆ่ากู ปฏิเสธ ไม่มีทาง คิดว่าจะเป็นใครกันแน่นายเป็นอะไรกันแน่ นาย มันตัวแปลกๆนะเนี่ย นายเป็นอะไรกันแน่ อย่าบอกฉันนะว่าจะเป็นเหมือนยูตะ มานี่สิโอ้ยเย็ดเคไม่อย่ามาใกล้ฉันนะ เธอมันอีโง่ วะขวาเลยเหรอ เมื่อกี้ใช่ขวาแล้วเมื่อกี้มันไม้นะนี่มันขวาเลยเหรอวะ โฮลี ฉันบอกให้เธอมานี่ไง ฉันจะ ฉันจะไม่ให้ I won't have a woman talking back to me จะไม่ให้ผู้หญิงพูดกับฉันอย่างนี้เหรอ ออกไปห่างๆนะวิ่ง วิ่งไปไหน โอ้ my god โอ้ my god เดี๋ยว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 วิ่งไปไหนวะ เดี๋ยวไอเทมมีอะไรบ้าง โคตรใจเย็นเลยมีไฟแช็กมีตุ่มแดงๆกุญแจใช้ได้ใช่ไหมลืมมีก๊อกขับด้วย ตันตาย นี่คือโอเวอร์เออมันก็ขึ้นหน้านี่เหรอ อะไรอ่ะ เดี๋ยวห้องไหนใช้ได้บ้างอ่ะ เอาไปไหนล่ะเอาโอ้ไปไหนอะห้องไหนอะ ว่าแต่ห้องนี้อะไร เธอวิ่งหนีได้แต่เธอซ่อนไม่ได้นะจ๊ะ ลบ ไม่โดนจ้ะเอาเฮ้ยเอาเอาเอา เอาเอา เอาเอาเซตาโร่เอา เขาหายไปแล้วเอาไม่ใช่เขาตกรูไปแล้วเนี่ย เอาเขาตกไปในห้องชั้นล่างเหรอจ๊ะ เอาไงดีวะ น่ากลัว ค้างอีกกระตุกอีก ลงบันไดไปอ่ะ เออห้องนี้เอาเอาขวานตัวเองซะงั้นเนี่ย เป็นกำเซทาโร่ อ้าอ้า อ้าเซทาโร่ บ้าจริงฉันเจ็บอ้าเซทาโร่เธอโอเคหรือเปล่าดูไม่โอเคเท่าไหร่เลยน่าน่าน่าจะแบบว่าตายแน่ๆเลย แล้วก่อนนะฉันจะหยุดห้ามเลือดไปเองห้ามยังไงเนี่ยโอ้โห แต่ว่าฉัน ฉันไม่มีอะไรอะไรเลยนี่นาฉันทำไงดีอ่ะ ฉันจะหาเจอไหมเนี่ยหาอะไรอ่ะ ลิน ลิน เอาขวานออกไป ได้เดี๋ยวถ้าเอาขวานออกก็เลือดก็ ก็พุ่งกระจายสิจ๊ะ ฉันบอกเธอว่าให้มันเอามันออกไป เออเอาก็ได้ นั่นตายเลยนะอ้า เอาไม่ใช่เอา คนร้องคือลินเองเหรอ เซตาโร่เซตาโร่ตื่นนะเฮ้ยเธอโอเคหรือเปล่าฉัน จะหยุดเลือดให้เหรอ หรือเปล่า บ้าจริง ทำไมนี่ต้องเกิดขึ้นด้วย ก็จะมีชิตติ้งมีเธอต้องทิ้งฉันไป ฉันไปไม่ได้แล้ว ฉัน อินอะมิไม่ไหวแล้ว ว้าเฮ้ยเฮ้ยเอ้า หืม หมายความว่าไงมันจะ โอ้แม่ง ไหวเหรอเนี่ยเซตาโร่อย่าพยายามยืนหนึ่งเลยนะ นอนลงตรงนี้นะ อย่ามาแตะต้องตัวฉันนะ จะตายอย่างเงี้ยไม่มีทางหรอก โอ้โหเย็นเค โอ้โหสัตว์ โคตรโหดอ่ะเดี๋ยวนะเรามีอะไรบ้างเนี่ย ขวานจิบไปนะรอยเลือด เราต้องตามรอยเลือดไปใช่ไหม ใช่ปะโอ้โหรอยเลือด เป็นทางเลย โอ้โหมันเดินไวมากแหละคนเจ็บเดินไปโอ้โหโคตรไวอ่ะ เออไปไหน เออฮะ เซตาโร่เธอทำอะไรของเธอ ขวานในท้องฉันน่ะไม่ ฉันรับไม่ไหวแล้วเซทาโร่ ออกไป เธอ เจอแผนที่แล้วก็ออกไปจากที่นี่นะ แม้แต่คนโง่อย่างเธอก็ทำได้เธอสามารถกลับบ้านได้โอเคไหม อย่าทำทำตัวอย่างนั้นสิมานี่ฉันจะช่วยเธอเองถ้าเกิดไม่รีบแล้วเลือดมันจะ เธอกลัวใช่ไหมล่ะกับเลือดพวกเนี้ย เดี๋ยวฉันต้อง as if I wouldn't want ถ้าเกิดให้ให้เธอให้ให้เธอช่วย ปฐมพยาบาลฉันนะก็ไม่มีทางได้หรอกนะลืมเรื่องฉันเถอะนะ ฮะ ตัวนี้ ไม่ฉันจะไม่อยู่คนเดียวเด็ดขาดได้โปรดให้ฉันช่วยนะเซทาโร่เธอจะโอเค ลิน งั้นขอแค่ครั้งเดียวในชีวิตของฉันนะฟังนะ ไม่ฉันไม่ต้องการอย่างนี้ อย่าไปนะอย่าทิ้งฉันไว้คนเดียว อีอีโง่เอ้ย ฉันอยากให้เธอมีชีวิตรอด แค่มีชีวิตรอด ก็ จะรอดเดี๋ยวก่อน เฮ้ยตามไปด้วยเฮ้ยอ่ะอ่ะจะอ่ะมือขวาให้ได้ What should happen next? What? อาจจะ เซทาโร่ เหลือคนเดียวแล้วเวน <laughs> What should I do? ต้องหาแผนที่แผนที่ก็มีอยู่แล้วนี่หว่า ต้องออกจากที่นี่ อ่า นั่นอะไร แผนที่ก็มีแล้วไม่ใช่เหรอ กด save ผิดอีกก็เออช่างมัน save ไปไหนวะเนี่ย <laughs> save ผิดอันแรง ได้นาฬิกาเซทาโร่เอาไปทำอะไรเนี่ยนาฬิกามัน นาฬิกาทำอะไรวะ ดูเวลา แผนที่ I don't know what way the mansion facing นะ บอกให้ไปที่ห้อง study room เหรอ แล้วฝั่งไหนอะ เหลือคนคนเดียวแล้วเนี่ย ฉันเหลือตัวคนเดียวแล้ว ฉัน ฉันควรทำไงดี ฉันมี item อะไรบ้างฉันมีกอล์ฟครับฉันมี engine key มีนาฬิกาทำไมกันแน่เนี่ยงงอยู่เนี่ย ห้องห้องนี้ไปไหนอ่ะ ไปไหนอีกฝั่งหนึ่งเหรอ เออ จบอย่างนี้เลยเหรอ ไม่ตาย ห้อง study room นี่คงได้วงเอ็นใช่ไหมเนี่ยเหลือตัวคนเดียวแล้ว ห้องไหนวะ ห้องนี้ปะ นั่นนั่นไงนั่นอะไรวะ หนังสือเปิดอยู่อะ วิธีการตรวจสอบ มุมเอ่อทิศทางด้วยตัวเอง อ๋อนาฬิกาใช่อย่างนี้เอง Hold a clock level in your left hand ถือนาฬิกาด้วยมือซ้ายของคุณ แล้วก็ เอาเข็มชั่วโมงไปที่ แสงแดดหันไปที่หันหาดวงอาทิตย์ um the point between twelve and the hour hand indicates south จุดที่อยู่ระหว่างสิบสองนาฬิกากับ เอ่อกับเข็มชั่วเข็มชั่วโมงจะบอกว่าเป็นทิศใต้ เดี๋ยวนะ เอาถือเดี๋ยวขอลองเองดีกว่า ยกนาฬิกาขึ้นในมือซ้าย แล้วก็เทิร์น หัน หันเข็มชั่วโมงไปที่ เออใช่ไหมนะ อ่ะ เฮ้ ฉันตอนนี้ฉันสามารถใช้แผนที่ได้แล้ว ถ้าเกิดฉันมีนาฬิกา ฉันจะไปที่ ฉันมีนาฬิกาแล้วฉันก็จะไปที่บ่อน้ำแล้วจะไปลองดูดีกว่านะโอเค เออไปก็ไป item มีนาฬิกาโอเคแผนที่อ่ะไปลองกันดีกว่า ที่หนองน้ำนางเงือก <laughs> ลองเสร็จโดนนางเงือกลากไปลงน้ำ <laughs> ตายจบเกมอวสาน ending ไม่มั้ง โอเค หยิบแผนที่มาแผนที่ item somewhere map อ่า หันไปหาดวงอาทิตย์ เข็มชั่วโมงอยู่ตรงนี้แล้วก็เข็มเอ่อทิศใต้จะอยู่ระหว่าง สิบสองนาฬิกากับเข็มชั่วโมง โอเคดังนั้นทิศใต้ก็คือแมนชั่นเก่านั่น และ จุดที่อยู่ตรงทิศตะวันออกก็คือ หมายความว่า มันต้อง ต้องข้ามข้ามบ่อน้ำหนองน้ำไปเหรอ คงใช้เวลาเป็นชาติกว่าจะเดินวนรอบมันได้นะ ต้องมีสักอย่างสิที่ฉันทำได้ เชียดเธอ เชียดเค แล้วใช้ได้ไหมเนี่ยไอเรือนั่นนะ เดี๋ยวเราเหลืออะไรเราเหลือ golf club กับ red button เนี่ยนะ engine key ด้วยเดี๋ยว engine key ก็คือห้อง ห้องซ้ายเปล่า เรือเหลือเรืออย่างเดียวแล้ว ใช้เรือเหรอนะ <laughs> red button ใช้ได้ด้วยไหมปุ่มแดงๆมึงอะ ครบ item ครบแล้ว อ๋อฮะ แล้วทำไมไม่ใช้ตั้งแต่แรกวะ <laughs> ก็จ่ายเราต้องต้องหาแผนที่ให้เจอก่อนได้ไหม โอเคนั่นเดี๋ยวค่อยไปหาตอนที่ โอกาสหน้าที่จะได้ good end สักครั้งหนึ่ง Now just start up อ่าเริ่ม เอ่อเปิด เปิดเครื่องยนต์กันได้เลยแล้วก็จะไปอีกฝั่งหนึ่ง ผมสังหรณ์ใจว่าผมนั้นโดนนางเงือกลากไปลากลงน้ำอะ <laughs> นางเงือกน้อยตบบนตบล่าง สังหรณ์ใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอ้าข้ามได้เลย ข้ามได้เว้ย เฮ้ยเจออะไรต่อไปวะเนี่ยนี่อะไรก้อนขี้อ่ะจ๊ะ เออ what the ไหนกลับไปดูข้างล่างดิได้ปะ กลับไม่ได้แล้วโอเคนะครับ ชนะ หืม ไปไหน โอเคเจอทางไปแล้วปะเดี๋ยวนะ ขวานี่ไม่ได้ ซ้ายนี่ ก็ไม่ได้โอเคนั้นต้องไปทางขวาที่มีช่องช่องนี่ไหมมีขวาเนี่ย เนี่ยขวาเนี่ย อ๋อไม่ใช่อ่ะเฮ้ย แล้วไปไหนอ่ะเดี๋ยวเรามีอะไร แผนที่ แดน X by a brown mark มีจุดอ๋ออ๋อมีจุด X อยู่ตรง สีน้ำตาลเหรอเราต้องหาจุด X X นี่เหรอ ฮะ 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 ดินดินตรงนี้แปลกๆนะ รู้สึกว่าตอนที่เหยียบมันแปลกๆมากเลย ขุดสิจ๊ะ จะเจออะไรวะ What a great look like I can down อืม มีบันไดด้วย เออข้างล่างไปได้ด้วย หลุมศพนางเงือกเปล่าวะ มืดจังเลยโอ้ใช่ถ้ามีเอามีไฟมีไฟแช็กด้วย อ๋อแต่นั้นท่านไปแล้วโอ้โห โอ้โหคุณขา ยาวไกลกว่าที่ ทางฉันยาวไกลเหลือเกินอ่ะ น่ากลัวฮัลโหลหืมอะไร ไม่มีอะไร ว่าแต่รู หนาวจังเลยอ่ะ ฉันหนาวจังเลย เออ What is this place อะไรอะประทัดนะ ไดนาไมต์เหยียดเคเอาได้ไหมขอขอขอ ไม่เอาเหรอ มี pickaxe ด้วยมีขวานด้วยมี unit light ไม่เก็บไม่ได้เลยวะ เฮ้ ฮัลโหล what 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 ไปไหนอะ อะไรอะ อีฮี ศพนางเงือกนี่นะ บวมน้ำด้วยอ่ะเอี้ยปีศาจอ่ะ มันอะไรเนี่ย มันเงือกเหรอ ตำนานนี่นะ เอออย่าแหยงอ่ะออกจากที่นี่เหอะนะ เอิ่ม เธอดู ตาเธอขาวน่ากลัว โหแม่งมีสี่ตัวเลยเหรอเนี่ย มีห้าตัวเลยเหรอเนี่ยโอ้โห วิ่งละ เอิ่มกว่าเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ เครื่องจักรสักอย่างอะอะไรอะ What เปิดไม่ออกอะ เฮ้ทำไม มันมันล็อกได้อะ เฮ้ มีใครอยู่นั่นหรือเปล่า วะเฮ้ใครอยู่นั่นหรือเปล่าเปิดมันหน่อยได้โปรด เปิดมันหน่อยเฮ้ ให้ฉันออกไปนะ What the hell is going on? Oh my Oh my Oh my Sun what Hey What โอ้โหมืด ผ่านมากี่วันแล้วเนี่ย ฉันลืมเวลาไปหมดแล้ว เอ๊ะตายแล้ว ฉันหิว ฉันอยากกินข้าวหน้าเนื้อฉันอยากกินเนื้อ เนื้อนางเงือกไม่อยากกินนะ เนื้อไม่ชิบอ่ะเอาจริงเดะเนื้อ ไม่มึงอย่าคิดเช่นนั้นอย่าอย่าเนื้อ เวรกรรมละเวรกรรมละเวรเวร กรรมละ โอ้โห โอ้เปิดตู้ละ โอ้ โอ้โอ้ ตกน้ำไปแล้ว แดกไปแล้วโอ้อ๋อเฮ้ยเอาคนแก่ เออ เธอยังมีชีวิตอยู่เหรอ ฮะ นั่น <laughs> โอ้ไม่ได้เปิดตู้ ของฉัน เขาพูดของฉัน เธอเธอกิน นั่นก็ที่สงสารสดนั่นเหรอ โอ้โห กินนางเงือก เนื้อ Holy มากับฉันนะ ฉันจะพาเธอออกไป เออ เพราะจะไม่มีใครเชื่อเธอ Insane as you are Insane ที่สติไม่ปกติอย่างเงี้ย เรื่องราวนี้คุ้นๆหรือเปล่านะ มันเหมือนกับเหมือนกับเอ่อ แม่ชีคนหนึ่ง เหรอ เธอสวยงามมากในในตอนนี้อายุสิบเจ็ดปี เธอกินเนื้อนางเงือกสดๆที่หมู่บ้านของเธอแล้วก็เป็นอมตะ คุ้นๆในเรื่องนี้มันคืออ่านในคนนั้น <laughs> หรือเปล่า ผ่านผ่านไปแปดร้อยปี สุดท้ายเธอก็ perish สลายไปหรือตายไปเหรอ perish นะ แตกตายไปนะเน่าสลายเน่าเน่าเปื่อยไปแต่ว่าความตายของเธอนั้น ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ เธอไม่ได้ตายจริงๆหรอหรือไง เธอ บางทีเธอจะมีชีวิตอยู่ ที่ไหนสักแห่งหนึ่งอ่ะ แล้วแล้ว แล้วแล้วแล้วเธอล่ะจะเป็นยังไงนะ โอ้โอ้ ฉันจะเป็นไงนะ อะเอ๊ะ กินนางเงือก นางเงือกเนื้อ ฉันจะไม่ตายไม่ตายไม่ตาย What ใครขำอ่ะ ใครขำอ่ะ เหมือนเขาว่าอย่างไรอ่ะ จบ yaobikuni เออ อาจจะโอเคเดี๋ยวต้องหา end อื่นว่าจะเป็นยังไงนะครับ พบกับผม newzkung ได้ใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมไปละ บ๊ายบาย